แสงดาวสวยพราวดูเด่น เล็งเห็นเหมือนตาของเธอ เฝ้าเพลอหัวใจละเมอ รำพัน แสงเดือนเหมือนเตือนใจเศร้า โอ้เรารักเราดวงใจ คอยไป ถึงตัวแสนไกล รักมัน จากเธอไปแล้วใจหายดวงใจ ยังคิดถึงสายสัมพันธ์ รักมันมิวายคลายจาง ขอเดือนช่วยเตือนเธอมัน ใฝ่ฝัน ถึงเธอทุกวัน มองจันทร์นึกความสัมพันธ์ ครั้งก่อน Starlight that shines so bright reminds me of your eyes. My heart is full Sigh, my love. Moonlight on my tears fall. My face I cannot hide. Return soon to my side, my love. You're gone, I am alone, but still dream lingers on. You always be the one I love. May the star remember me to you each night and day, whilst you're so far away, my love. รอบสุดท้ายก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ร่วมร้องบทเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มีเนื้ออยู่ในสูจิบัตรนะคะ แสงดาวสวยพราวดูเด่น เล็งเห็นเหมือนตาของเธอ เฝ้าเพลอหัวใจละเมอรำพัน แสงเดือนเหมือนเตือนใจเศร้า โอ้เรารักเราดวงใจ คอยไปถึงตัวแสนไกล รักมัน จากเธอไปแล้วใจหาย ดวงใจยังคิดถึงสายสัมพันธ์ รักมันมิวายคลายจาง ขอเดือนช่วยเตือนเธอมัน ใฝ่ฝันถึงเธอทุกวัน มองจันทร์นึกความสัมพันธ์ครั้งก่อน อยากจะให้ทุกๆท่านย้อนท้ายมองจันทร์นึกความสัมพันธ์ครั้งก่อนอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวนักร้องจะออฟไมค์แล้วค่ะ อาจารย์ช่วยส่งท้ายให้หน่อยได้ไหมคะ ส่งบ่ายวันนี้ด้วยความสำราญจากสายทิพย์นะคะ One two go. มองจันทร์ความสัมพันธ์ ครั้งก่อน กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ค่ะ ไม่ได้นัดอาจารย์เลย